สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม้วสีนะคะเพื่อนๆ วันนี้แม้วสีจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ ว่าจะรู้ได้อย่างไรว่าเขาโอนเงินมาแล้วนะคะ ผ่านทาง TransferWise นะคะ ในกรณีที่ผู้รับเงินปลายทางได้ให้อีเมลกับผู้ส่งเงินต้นทาง เมื่อผู้ส่งเงินต้นทางได้ส่งเงินมาให้ผู้รับปลายทางแล้ว ผู้รับเงินปลายทางก็จะได้รับอีเมลของทาง TransferWise นะคะ ประมาณ หนึ่ง วัน หรือขึ้นอยู่กับการโอนของผู้ส่งเงินต้นทาง ถ้าผู้ส่งเงินต้นทางได้ส่งแบบด่วน ภายใน สามสิบ นาทีก็จะได้รับอีเมล แต่ถ้าเขาส่งแบบธรรมดา เขาก็จะได้รับประมาณ หนึ่ง วันนะคะ ได้รับอีเมลภายใน หนึ่ง วันนะคะ ว่าเงินเราเนี่ยจะมาถึงเมื่อไหร่ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าฉบับการส่งเป็นยังไง ก็แบบฟอร์มก็จะเป็นแบบนี้นะคะว่า ฮัลโหล แล้วก็เป็นชื่อรับผู้ผู้รับเงินปลายทางนะคะ แบบฟอร์มแบบนี้จำนวนเงินเท่านี้นะคะ is is on its way to you ก็คือจะไปถึงคุณนะคะ ภายในวันนี้นะคะ เห็นไหม by today แสดงว่าเขาส่งเงินแบบด่วนนะคะ by today ถ้าเกิดเขาส่งแบบธรรมดาเขาก็จะบอกว่าประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ แล้วเขาก็จะบอกว่าพฤศจิกายน วันที่ เก้า พฤศจิกายนจะถึงเลยนะคะ แล้วเขาก็จะบอกด้วยนะว่าเรทเงินเนี่ยคุณได้ประมาณ สามสิบหกจุดสองสอง นะ แล้วก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปในตัวแล้ว ห้าจุดเก้าหก นะคะ นี่ก็คือตามนี้ กรณีที่ผู้รับเงินปลายทางไม่ได้ให้อีเมลกับผู้โอนเงินต้นทาง หรืออีเมลยังไม่เข้า ก็สามารถเช็คได้ดังต่อไปนี้ค่ะ สามารถให้ผู้โอนเงินต้นทาง เข้าไปที่แอปโอนเงิน TransferWise นะคะ โดยเข้าไปที่ All Activity มันก็จะขึ้นหน้าว่าวันนี้นะคะ หรือวันที่เขาโอนนะคะ โอนหาคุณจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะ ตามแบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดมันจะมีขึ้นว่า to แล้วที่เห็นเป็นขีดแดงๆนี่คือแมวได้ลบชื่อของผู้รับเงินปลายทางไปนะคะ มันก็จะขึ้นว่าสมมุติว่าเด็กหญิงแมว to เด็กหญิงแมวนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดตรงข้างล่างเห็นไหมว่าเป็น sent S E N T หมายถึงว่าเขาได้ส่งเงินหาคุณแล้ว แต่ถ้าเกิดเขายังไม่ส่งส่งหาคุณเนี่ยนะคะ มันจะขึ้นว่า pause pause มันจะมีหลายกรณีนะคะ บางทีถ้าเกิดเขาตัดติ้งโหนว่าเขายังไม่ได้ส่งเงินหาคุณ เขาอาจมันจะขึ้นว่า pause นะคะ แต่ ส่วนมากเขาอาจจะไม่ได้โชว์แบบนั้นให้คุณนะ สมมุติเป็นพวกสแกมเมอร์นะ อ่ะ ให้เขาส่งหน้านี้มาให้คุณดูนะคะว่ามันขึ้นว่าอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ส่งหน้านี้มาให้คุณนะคะ ก็มันจะมีอีกหน้าหนึ่งนะคะ ให้เขากดเข้าไปที่วงจำนวนเงินที่เขาส่งหาคุณนะคะ มันก็จะขึ้นหน้านี้นะคะ หน้านี้เนี่ยมันจะบอกเลยว่า กระบวนการขั้นตอนของเงินเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนไหนแล้วนะคะ ให้ไปที่ตรงอัปเดตเนาะ มันจะเขียนว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเขาอะ set up เงินคุณแล้วนะ อ่า แล้วก็ได้รับเงินจากคุณแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สองนะ ขั้นตอนที่สามก็คือเงินจะออกไปที่คุณแล้วนะคะ แล้วก็ขั้นตอนที่สี่ก็คือเงินไปถึงคุณแล้ว นี่ก็คืออันนี้คือแน่นอนชัวร์ว่าเงินไปถึงไหนแล้วนะคะ เราจะได้รู้ด้วยนะ ให้เขาแคปแคปหน้าจอแบบนี้มา คุณจะเข้าใจนะคะ หรือขั้นตอนที่สามเนี่ย ให้เขากดเข้าไปที่ detail ตรงฝั่งขวานะคะ เห็นไหม มันก็จะขึ้นถ้าบางคนเนี่ยมีหลายคนมากที่ส่งอีเมลมาหาแมวสีนะคะ หรือส่งข้อความมาหาแมวสีว่าพี่คะถ้าเกิดเขาส่งมาแบบนี้ แปลว่าเงินมันมาถึงหนูหรือยัง ถ้าส่งมาแบบนี้นะคะ ถือว่ามาแล้วนะคะ มาแล้วกำลังมา มาแล้วหรือกำลังมานะคะ เนี่ยมันจะขึ้นว่านะคะ ผู้ส่งเงินต้นทางได้ส่งเงินหาคุณ ห้าร้อย ยูโรนะ โดนหักค่าธรรมเนียมไปในตัวแล้ว ห้าจุดเก้าหก นะคะ แล้วก็ได้จริงๆอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบสี่จุดศูนย์สี่ นะคะ แล้วก็โดน แล้วก็มีค่า rate เงินนะคะ ประมาณ สามสิบหกจุดสองสอง แล้วคุณจะได้รับเงินปลายทางอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก แล้วก็เหตุผลนะคะ อาทิเช่นบางคนเนี่ยเขาทำการโอนเงินโดยการทำธุรกิจด้วยการอาทิเช่นขายกระเป๋านะคะ หรือส่งเงินหาครอบครัวก็ให้ส่งเหตุผลไปว่าส่งหาใครส่งเพื่ออะไรนะคะ แล้วก็ transaction number ก็คือเหมือน reference นะคะว่า reference ของที่เราโอนเงินไปเนี่ยมันของอะไร เราสามารถเช็คได้ถ้ามันมีปัญหาเนี่ยเราสามารถส่งข้อความไปที่ support ไอ ที support ได้เนาะ แล้วก็ your bank detail นะคะ มันก็จะเป็นแบงก์ของที่เรารับนะคะว่าเราสามารถเช็คได้ว่าเลขที่แบงก์ที่เราให้เขาไปมันถูกต้องไหม บางคนให้เลขที่บัญชีผิดไปนะคะอาจเงินมันอาจไม่เข้า มันก็มีหลายกรณีนะคะเพื่อนๆนะ แล้วก็บางคนทำธุรกิจอยากได้แบบ receipt แบบทางการนะคะ ก็สามารถทำได้โดยการกดเข้าไปที่ get พี ดี เอฟ receipt นะคะ ที่อยู่ข้างล่างสุดของ detail มันก็จะขึ้น มันก็จะขึ้นแบบฟอร์ม professional เลยค่ะเพื่อนๆ ขึ้นเลยนะคะ หัวข้อนะคะเป็น transferwise นะคะ แล้วก็จะเขียนว่า transfer confirmation นะคะ ก็คือได้การทำการโอนเงินเรียบร้อยแล้วนะคะ โอนเงินวันที่เท่าไหร่นะคะ แล้วก็จ่ายเงินวันที่เท่าไหร่ ทำไมมันถึงโอนเงินวันที่ เก้า แล้วจ่ายเงินวันที่ เก้า เพราะว่าแม้วสีโอนเงินแบบด่วนนะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะคะ ในกรณีที่เพื่อนๆโอนเงินแบบธรรมดา มันอาจจะประมาณใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม วันนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ transfer เนี่ยที่เป็นขีดแดงๆ ก็คือ reference ในการโอนเงินนะคะ ว่ามันเป็น reference เลขที่เท่าไหร่นะคะ แมวสีต้องขีดเอาไว้นะคะ แล้วก็ membership ก็คือโค้ดรหัสนะคะ ประจำตัวของผู้โอนเงินต้นทางนะคะ your detail ก็หมายถึงว่าผู้โอนเงินต้นทางนะคะ เป็นที่อยู่นะคะ มีชื่อผู้โอนเงินต้นทางนะคะว่าอาทิเช่นแมวสีเนาะ เด็กหญิงแมวสีนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ ที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แต่แมวสีเนี่ยได้ลงที่อยู่ของแมวสีเป็นที่อยู่ที่ไทยนะคะ ไม่ต้องสับสนนะคะ เพราะว่าแมวสีก็เออไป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 กลับกลับตอนนั้นเนาะ ตอนที่อยู่ที่ที่ต่างประเทศนะคะ ก็เลยลงเป็นที่อยู่ที่ไทยนะคะ เราจะลงที่อยู่ที่ต่างประเทศก็ได้นะ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ transfer overwrite นะคะ เขาก็จะบอก detail ว่า โอเค คุณโอนเงิน ห้าร้อย ยูโรนะคะ แล้วค่าธรรมเนียมก็ ห้าจุดเก้าหก ยูโรนะคะ โดนหักไปในตัวแล้ว เบ็ดเสร็จคุณจะได้รับเงิน สี่เก้าสี่จุดศูนย์สี่ แล้วก็ได้ rate เงินอยู่ที่ สามสิบหกจุดสองสอง จำนวนเงินที่ได้รับแล้วนะคะ หักเป็นเงินไทยแล้วก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบหก นะคะ ส่งหาใครก็ส่งอาทิเช่นแมวสีส่งหาแม่นะคะ ก็จะเป็นชื่อคุณแม่นะคะของแมวสี แล้วก็ reference ก็ send to my mom ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดใครทำเกี่ยวกับธุรกิจอาจจะมีรหัสโค้ดว่าฉันเอ่อซื้อขายของอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มี detail เป็นแบงค์แบงค์ของอะไรของผู้รับปลายทาง แล้วก็เลขที่บัญชีแบงค์นะคะ แล้วก็ที่อยู่ของผู้รับเงินปลายทางนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นแบบฟอร์มนะคะ แบบ professional เลยสำหรับคนที่อยากได้ได้แบบ professional เพื่อเพื่อการันตีเฮ้ยฉันได้รับเงินจริงๆนะ แต่มันก็จะมีแบบเหมือนว่าส่งแล้วแต่ยังไม่ส่งนะคะ มันมีนะคะ ก็คือมันเป็นอยู่ในขั้นตอนที่ว่า ขั้นตอนเนี่ย ขั้นตอนเนี้ย ลองสังเกตดีนะ ดีๆนะคะ มันจะมีสีเขียวๆอยู่ข้างล่างเนี่ย มันคืออะไรรู้ไหมเพื่อนๆ มันคือว่า confirm นั่นเองนะคะ confirm แต่บางคนเนี่ยเขาฉลาด เขาได้ตัดไอ้เขียวๆออกแล้วส่งหาคุณไปว่า โอเค เงินเนี่ย มันอยู่ที่ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสามจุดห้าศูนย์ นะ อ่า แล้วก็มันจะอีกสองนาทีนะ แล้วก็ส่งหานะคะ ส่งหาคุณผู้รับปลายทางชื่อคุณแพรวพันธ์นะคะ แล้วก็บัญชีแบงค์นะคะ ชื่อบัญชีแบงค์ ที เอ็ม บี แล้วก็เลขที่บัญชีแบงค์นะคะ แล้วก็เงินส่งไป หนึ่งพัน ยูโรนะ หู ส่งเยอะจังนะคะ แล้วก็เป็นชื่อผู้รับเงินปลายทางนะคะ ที่ขีดไว้นะคะ จำนวนเงิน สามพัน เอ้ย สามหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบสาม บางคนส่งมาแบบนี้ ส่งหาแมวเยอะมากนะ ส่งหาแมวเยอะมาก แล้วถามว่าแบบเนี้ยเขาส่งเงินหาหนูหรือเปล่า บอกเลยนะคะว่ายังนะ ถ้า ถ้า ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ อย่าสับสนนะคะ อย่าสับสน เพราะว่าถ้าดูดีๆ ถ้าดูเต็มๆเนี่ย ถ้ามันขึ้นว่า review detail เนี่ย แบบเนี้ย มัน แบบนี้มันคือขั้นตอนการโอนแบบโอนเงินทาง ทาง Transferwise นะคะ แบบขั้นตอนแรกเท่านั้นที่ยังไม่ได้โอนเงินตัดจากบัตรเครดิต หรือโอนเงินผ่านจากธนาคารนะคะ มันจะมีสอง step นะคะ ถ้าใครยังไม่ทราบ มันจะมีสอง step step แรกก็คือเราต้องทำเจตจำนงนะคะ ว่าเราจะโอนเงินหาใครผ่านแอปนี้นะคะ และมันก็จะขึ้น detail แบบนี้นะ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราโอนแล้วนะคะ มันจะขึ้นอีกหน้าหนึ่งนะคะ เพื่อนๆอย่าสับสนนะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบให้ดูนะคะ ว่าเป็นยังไง เห็นไหมคะเพื่อนๆ มันจะมีอยู่สองหน้านะคะ หน้ามันจะคล้ายๆกันเลย แบบซ้ายมือคือแบบยังไม่โอน step ที่สองนะคะ อันนี้คือการโอนเงินแบบ step แรก แต่ยังไม่ตัดเงิน กำลังรอการโอนเงินอยู่นะคะ แต่แบบขวามือคือโอนแล้วนะคะ ให้เขาส่งมาหน้าตาแบบนี้นะ เข้าไปที่ all activity แล้วกดเข้าไปมันจะขึ้น detail นะคะ ว่าโอนแล้วหรือยังนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็แมวสีอยากจะแนะนำนะคะ ว่ามันมีเพื่อนๆนะคะ ก็ถามส่งมาถามแมวสีนะคะว่าไอ้ Bank of America เนี่ยค่ะ Transfer Receipt นะคะ ชื่ออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วเขาบอกโอ้ยจะโอนเงินให้คุณนะคะ เป็นเงินไทยเนี่ย โอ้สิบเอ็ดล้าน แปดอะไรเนี่ยสิบเอ็ดล้านเลยเหรอ สิบเอ็ดล้านแปดแสนสามหมื่นเจ็ดพัน แล้ว เขาบอกว่าเงินมันติดอยู่ทางกงสุล กรมศุลกากรอะไรเงี้ยให้คุณต้องจ่ายเงินห้าหมื่นแล้วเกิดเขาไม่ได้รู้จักคุณดีนะคะ หรือแม้กระทั่งรู้จักคุณดีจริงๆแล้วอะแบงค์เนี่ยไม่มีนโยบายในการ จะมาขอเงินคุณนะคะ แล้วก็ มันเป็นไปไม่ได้อะค่ะที่เขาจะมาเอาเงินจากคุณนะคะ คือถ้าจะเอาเงินก็ต้องไปเอาเงินจากผู้รับเอ้ยผู้ส่งเงินต้นทางนะคะอย่า อย่า ไปหลงกลพวกวิชาชีพ วิชาชีพมิจฉาชีพ <laughs> มิจฉาชีพพวกสแกมเมอร์นะคะไม่งั้นเพื่อนๆจะเสียเงินได้ค่ะแล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าเพื่อนๆเนี่ย คิดว่าที่แมวสีพูดมาเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนๆได้รับเลยก็ให้เพื่อนๆเนี่ยติดต่อไปที่ ไอ ที Support ของ TransferWise ได้เลยนะคะเขาสามารถตอบกลับหาคุณได้ทันทีค่ะไม่ต้องกังวลนะคะเพราะว่าแมวสีก็ใช้ แอปนี้มา สี่ห้า ปีแล้วก็ไม่เคยผิดหวังอะไรเลยค่ะก็คลิปนี้ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แมวสีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ